สวัสดีค่ะพบกับต้าอีกแล้วนะคะและอาจารย์เก่งรณกรค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และแล้ว จุดไคลแม็กซ์อีกตอนหนึ่ง อาจารย์เล่าค้างไว้ว่าจาก คนธรรมดาเรียนจบม.6 กำลังพลิกผันมีดราม่าในชีวิตและเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นแล้วยังไงต่อคะอาจารย์
ก็ต้องบอกกันนะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องของความสะเทือนใจอย่างสูง ก็เลย ถามทั้งน้ำตาว่าทำไมอะลุงทำไม ลุงบอกว่าถ้าลุงยังหนุ่มอยู่ลุงจะแก้แค้น
ค่ะ อืม
แต่ลุงกำลังวังชาไม่เหลือแล้ว
อืม
ไอ้คันจะไปแก้แค้นน่ะคงสู้มันไม่ได้
อา
ก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ไอ้ดำ กูว่ามีปืนอยู่กระบอกหนึ่ง
ค่ะ
มึงเอาไปแล้วมึงไปแก้แค้นแทน
อื
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะ
ม ค่ะ
หยิบหนังสือลงเล่มเนี้ย แล้วร่วมกันทำบุญ แล้วท่านจะได้รู้ว่าการแก้แค้นของหลวงปู่เป็นยังไง
มันมีที่มาที่ไปทุกอย่างรวมอยู่ในชีวประวัติเล่มนี้นะคะสนใจยังไงก็รายละเอียดตามที่อาจารย์บอกได้เลยด้านล่างใช่แล้วนะคะประวัติคร่าวๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยต้องติดตามแต่เท่านั้นไม่พอสเต็ปต่อไป
ใช่ ใช่ครับ ข้างล่างนี้ นะครับผม
กล่าวรวมแล้วเนี่ยเราจะนำทุกอย่างของคำว่าโจรแต่เพิ่มคำว่าสุภาพบุรุษเสือดำเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะว่าเป็นสุภาพบุรุษได้อย่างไรงั้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ